โอเค
สวัสดีนะครับผม
เราโม้เก่งอยู่แล้วเรา
เอออยู่กับพิสันคนโคกรถไถทองคำนะครับ
มาจัดอีกแล้ว
ก็ วันนี้พามาดู รถไถนาเดินตามนะครับ อยู่ที่ร้านสรรเพชรนะครับดีเซลเจริญยนต์
มีสองช่อง
นี่นะครับเบอร์โทรนะครับศูนย์ แปด แปด หนึ่ง เจ็ด สอง หนึ่ง ห้า หนึ่ง สี่นะครับ
ผมจำได้
เดี๋ยวจะพามาดู
พี่รู้จักคนนี้ไหม
พามาดูงานบิ้วใหม่นะครับ
มากเลย
ว่าจะสวยแล้วก็ราคาเป็นยังไงนะครับ
ก็พี่มาซื้อล้อยางโอ้
ผมนี่แหละ เกือบจะสิ้นชื่อเขาแล้ว
นี่นะครับพี่พี่สันสวัสดีครับพี่
พาเรามาได้
สวัสดีครับ ให้เจ๊ด้วยสวัสดีครับพี่พี่สันไหม
ครับผม
พี่สันคนโคก
ไม่ใช่สรรเพชร
หรือสรรเพชร
<laughs> สรรเพชรครับผม
อ๋อ <laughs> สันเหมือนกันนะครับ
เราสายคนโคกแล้ว
สำหรับคลิปนี้ก็จะพามาดูงานบิ้วนะครับ อ่าสยางสยางนี้เท่าไหร่นะ
ตัวละเจ็ดพันห้าร้อยบาทครับผม
เจ็ดพันห้า
ครับผมตัวเจ็ดพันห้าเชียงในทำสีให้เรียบร้อยขายพร้อมรับประกันครับผม
มีรับประกันให้ด้วย
ครับผม
ช่างมีนามบัตรไหม้
โอ
นี่ครับ
เอานามบัตรให้ผมดีกว่าเพราะบางทีผมลงไปในเพจ
สวยมากนะครับ
ลงไปเพจปุ๊บเขาจะขอเบอร์โทรเราจะเอาเอานามบัตร
เก็บสีให้ด้วยนะครับ ใช้งานยาวๆได้นะครับ
มันมันไปเขียวอ่ะ อ๋อ บางทีเราเราจำเบอร์โทรไม่ได้นะเราก็อย่างว่าเนาะคนดูในเพจมันไม่เข้าใจคิดว่าเรา
รุ่น ทวีคูณนะครับ
ใช่
ขายเองไงแต่ก็เอานามบัตรถ่ายรูปแล้วก็ส่ง
ใช่
สวยมากนะครับตัวนี้เจ็ดพันห้า แล้วรุ่งเพชรนี่นะครับ
คุณเพชรเจ็ดพันห้าเหมือนกันครับผม
เจ็ดพันห้าเหมือนกัน
ครับผม
อ๋อรุ่นนี้ก็พิมพ์นิยมอีกแบรนด์หนึ่งนะครับในรุ่งเพชรนะครับ
รับประกันในเหมือนเดิมครับพี่
ครับเจ็ดพันห้า
นี่ไงผมที่นามบัตรแล้วก็เข้าไปได้เลย
สวยสวยสวย
ไปถ่ายน้อง
นี่นะหางก็ไม่มีผุนะครับ
บางทีเราจำมันเยอะจัดเราจำไม่ได้โอเค
สยามแทรกเตอร์
อย่างนี้อยู่ที่แปดพันห้าพี่
แปดพันห้า
ครับผมมันจะแพงก็ราคาเจ็ดพันห้าแต่มันแพงตรงเนื้อสี <laughs> ผมใช้สีแก้ว
อ๋อ
ครับผม
สีสีตัวนี้จะสวยหน่อยสีมันแสบๆ
ใช่ครับผม
<laughs> สีแป๊ดเลยนะครับ แปดพันห้านะแต่ว่า
ครับ
ข้างใน
เช็คเรียบร้อยรับประกันให้เหมือนกันครับผม
ครับ เอาไปใช้งานได้แน่นอนนะครับยาวๆนะครับใช้ยันลูกบวชได้เลยนะครับ <laughs> น้องพี่ลูกจะบวชหรือยัง
ยัง อีกเจ็ดปี
<laughs> อันนี้ยังไม่ได้ติดติ๊กเกอร์
ใช่ครับผมตัวนี้เป็นบิ๊กจิ๋วครับผม
เป็นบิ๊กจิ๋วเตอร์ถ้าอย่างบิ๊กจิ๋วสภาพบิวมานี่แหละ
เจ็ดพันห้าเหมือนกันครับ
เจ็ดพันห้าเหมือนกัน
ครับผม
อ๋อ
เป็นตัวเบรกนอกด้วย
อ๋อเบรกนอก
มีเฟซอยู่เนาะ มีเฟซช่าง
นี่นะครับ
เดี๋ยวผม
เช็คเช็คเกียร์หน่อยเกียร์ดีป่ะ เกียร์ดีอยู่แล้วครับแน่นปึกเลย
เกียร์ดีครับบิ๊กจิ๋ว
ครับ
สายสุทนต้องมา
อืม ฮะ
สายเดียวก็สุทนต้องมาแล้ว
อืมนี่ครับบิ๊กจิ๋วนะครับใช้ย่ำนาได้นะสุทนก็
ไม่ได้ สมมติใครใครอยากจะซื้อไปแล้วไปเปลี่ยนความเฟืองแมคโครอ่ะ
อ่า อ่าอ่า
แนะนำ
อ่าเอาเอาไปทำเฟืองไมโครก็ได้เนาะอ่า
อืม อ่าอย่างที่ที่สุทนเอาไปทำอ่ะนะ
อืมอืม
อืม
นี่นะครับ แล้วก็พวกนี้ก็มีนะครับก็สตาร์ทให้ฟังแล้วนะในช่องของคนโคกนะครับ ถ้าเกิดว่าจะไปดูใครที่ยังไม่ได้ดูก็ เข้าไปดูได้นะครับ ตัวนี้ถ้าอย่างงานสภาพตัวนี้ อาร์ ที ร้อยก็สองหมื่นเท่าไหร่นะพี่
ชุดนี้ครับโอ้โหผมจำไม่ได้สามหมื่นกว่าบาทถ้าเครื่องเดียวผมเอาสองหมื่นต้นๆครับ
อ๋อสองหมื่นถ้วนนะครับ
ต้นๆเลย
ครับ คือแบบว่าเต็มระบบแบบนี้ทั้งบางโคลนทั้งทั้งโครง
ก็อยู่ประมาณสามหมื่นกว่าบาทครับ สามสองสามหมื่นห้าพันห้าร้อยครับ
อ๋อประมาณสามหมื่นห้า
ครับผมรวมมาโคน
รวมบางโคลนแล้วด้วยครับ
ครับผมให้ท่อไปหมดเลยท่อ
ครับให้ท่อน็อต
ครับท่อครับซื้อใหม่ใส่ให้เลย
ท่อน็อตท่อซิ่งนะครับ
ท่อซิ่ง
ท่อนั่นก็หลายพันแล้วนะครับ สุดยอดมาก นี่นะครับของเยอะแยะเลยนะครับผม แล้วก็มีอ่าตัวนูนนะครับรุ่นยอดนิยมนะครับนี่ นี่นะครับ แรงอัดดีมาก นี่นะครับ ก็ประมาณ ตัวนี้เห็นว่าตัวนี้หมื่นห้านะครับ
ครับผม
ตัวนี้หมื่นห้าเนาะแล้วก็มีอีกตัวหนึ่งหมื่นหมื่นสี่ห้าร้อย
ครับหมื่นสี่ห้าจะเป็นตัวนี้
ตัวนี้อ่าตัวนี้นะครับ
หมื่นสี่พันห้าร้อย
ครับ ก็เจ้าโลก หมื่นหมื่นหก ห้าร้อย
ครับผมหมื่นหกห้าร้อย
อ่าหมื่นหกห้าร้อยนะครับเนี่ย
รับประกันในให้เลย
ครับอันนี้สวยนะครับพี่สันได้ฟังเสียงละ คือว่าเก็บสีมาใหม่ก็จริงแต่ว่าเป็นข้างในเดิมนะครับ
ครับผม
เป็นน็อตอะไรก็ไม่เคยเปิดนะครับ หัวน็อตสวยมาก นี่ อาทีร้อยก็มีนะครับ มีต่ำสุดสองพันห้าเนาะ
ครับผมสองพันห้าก็จะเป็นตัวนี้
อ่าตัวนี้นะครับ
สองพันห้า มีเกียร์ครับผม
สองพันห้าครับมีเกียร์แต่ว่าได้ได้ลองใส่เกียร์แล้วมันไปป่ะครับ
ได้ได้ครับผมใส่เกียร์
ไหนเราลองใส่เกียร์ดู
ผมใส่เกียร์ดูได้เลยครับพี่
อันนี้ว่าง
เกียร์เกียร์หนึ่ง
อ๋อใส่ใส่เกียร์ได้นะครับเนี่ย
เกียร์ได้ครับ
เออ ว่าง
มันติด
ครับเออมันติดตรงนั้นเดี๋ยวอาจจะต้องอันนั้นใหม่ครับ
แต่เกียร์เข้าทุกเกียร์พี่ผมใหม่เพราะเอามาตัวใหม่เยอะครับ
ครับเออ เออครับ <laughs> แต่ว่าเข้าเกียร์หนึ่งได้แต่ก็เดินได้ครับ
ใช่ครับผมเดินได้
สองพันห้านี่เอาไปติดน้ำสบายๆเลยนะครับ อืมไม่ต้องเอาไปทำสีแล้วนะถ้าเกิดว่าจะไปติดน้ำทิ้งไว้นะครับ ก็เดินได้นะครับ ราคาก็พอๆกับเศษเหล็กเลยอะเนาะ
ใช่ครับผม
อืมครับเพราะว่าถ้าเกิดเป็นช่างกิโลก็ น่าจะมีเป็นเกือบเกือบสองพันหรือประมาณสองพันนะ
ใช่ครับพี่
นะครับ เยอะมาก สีชมพูนี่ของอะไรเนาะเนี่ย
พี่จิ๋วครับผม
นี่อีกตัวที่บิวสีใหม่นะครับ
หกพันห้าครับพี่
ตอนนี้หกพันห้า
ครับผม
อืม
ห้าร้อยวัตต์
สวย
สภาพพอได้ที่เกียร์ดี
ครับ ถ้าได้เกียร์ดีก็พอละ รุ่นรุ่นนิยมนะครับแถวศรีเกตนิยมมาก อันนี้ จักรเพชร
ครับ
อืมจักรเพชรก็นิยมนะครับ
ใช่ตัวนี้แค่ห้าพันบาทเองครับสภาพดีนะพี่ตัวนี้
อ๋อ
ห้าพันบาทเอง
ครับ
ดี
อ่าตอนนี้ห้าพันบาทนะครับ สวยมากตอนนี้ ตอนนี้อีก เยอะแยะนะครับผมก็ลองเข้ามาดูได้นะครับ อยากให้มาดูมาเลือกเอานะครับ ถือว่าราคาถูกมาก อย่างล้อเหล็กนี่ล้อเหล็กผมเอะใจมาก <laughs> สี่ร้อยบาทนะครับ คู่ละสี่ร้อยเอาไปเลาะใบใส่ตั้งใบหกได้นะครับ โอเคเนาะ อ๋อแล้วมีตัวนี้ตลาดนะบิ๊กจิ๋วโฉมใหม่ตัวนี้ ห้าพันห้าพันห้าปะ
ก็ได้ครับผมห้าพันห้า
อ่าตัวนี้นะครับห้าพันห้านะครับ สวยมากนะครับตัวนี้ นี่นะครับ เกียร์ดีทุกเกียร์นะครับ แล้วก็หางก็ไม่มีผุนะครับแนะนำไปแล้วนะ ตัวนี้สวยมาก โอเค เห็นว่าจะมีของเข้ามาเรื่อยๆเนาะพี่เนาะ
ครับผมมีเข้าทุกวันเลยครับของ
ครับ ครับ มีของเต็มสต็อกตลอดนะครับ
ใช่ครับ
<laughs> ลองยังไงก็ลองเข้ามาดูนะครับ ดูคลิปนี้ก็ถ้าเกิดว่าดูย้อนมาดูสามเดือนที่แล้วก็ของอาจจะไม่เหมือนนี้นะครับแต่ว่าอาจจะมี ดีกว่านี้ก็ได้นะครับ หรือว่าอาจจะเยอะกว่านี้นะครับ ยังไงก็เข้ามาดูนะครับแล้วบอกเบอร์โทรก่อน นี่นะครับร้านสรรเพชรดีเซลนะครับเจริญยนต์นะครับ เบอร์โทรก็ศูนย์แปดแปดหนึ่งเจ็ดสองหนึ่งห้าหนึ่งสี่นะครับผม อันนี้เก็บงาน
ครับผม อันนี้เป็นพี่ชายผม
<laughs> อ๋อ
เขามาทำซิ่งครับ <laughs> ครับผม
ทำซิ่ง อ๋อ
นี่ทำกระทะซิ่งครับ
อ๋อกระทะซิ่ง ทำขายไปไหนกระทะซิ่งแบบนี้
ครับผม
ทำขายด้วย
ครับผมทำขายด้วย
โอ้นี่นี่ล้อยางนี่คู่เท่าไหร่เนี่ย
ล้อยางนี่เป็นยางลูกตาพี่
อ๋อเป็นยางลบตา
ร้านนี้ถูกหนึ่งก็ได้ไปทูหนึ่ง
สองพันเก้า
สองพันกว่าบาท
พร้อมกระทะใช่ไหม
สองพันเก้าพี่ พร้อมกระทะเลยพี่
อ๋อ เปอร์เซ็นต์หรือว่า
ตอนนี้เปอร์เซ็นต์พี่เปอร์เซ็นต์
เปอร์เซ็นต์ครับพี่ แต่เป็นลูกตา
อ๋อ
ผมเคยซื้อไปแล้วนะอย่าง
คู่ละเท่าไหร่
ใจดีมาก
คู่ละหมื่นป่ะ <laughs> เออได้ยาง สวยมากนะครับตอนนี้ถ้ายางรอดอกนี่นะครับ
รอดอกแค่สองพันกว่าบาทครับพี่
สองพันกว่าได้กระทะไปเลย
ได้
สำหรับใครที่ไม่ได้ใช้งานบ่อยนะ
อ๋อนะครับ อืม
สองพันเก้าพี่นะ
โอ้โห
โอ้ ยรถไหล
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
ไม่ได้ใส่เกียร์ เกือบลอกกระบะเอาแล้ว
ล่อสีเขาเด้อ
แล้วมีบริการส่งอะไรไหมครับ
มีครับผมส่งได้ทั่วประเทศเลย
เครื่อง ทั่วไทยอ๋อครับ
ส่งเองด้วยครับ ส่งเองด้วย
อ๋อครับ แล้วพวกยางอะไรมีส่งไหมครับ
อ่าอย่างนี้ถ้าซื้อซื้อหลายคู่นี่
ส่งอันนี้เป็นขนส่งพี่
ผมส่งด้วยตัวเองแต่ถ้าเป็นงั้นก็เป็นพวกขนส่งธรรมดาเอา
อ๋อ ประมาณประมาณเท่าไหร่ครับ ค่าขนส่ง
ค่าขนส่งนี่ผมก็ยังไม่เคยสักทีส่วนมากจะไปส่งเอง ส่งเองตลอด
อ๋อครับ
ส่งเองตลอด
ติดตามระยะทาง
โอเคแล้วแล้วโครงนี่ขนส่งได้ปะ
โครงนี่ส่วนมากผมจะไม่ไปขนส่งครับพี่เพราะว่ามันนาน
ส่ง
ผมจะไปเองเพราะว่า
อืมอ๋อ
เน้นส่งเอง
วันวันเดียวถึงเลย วันเดียวถึงที่บ้านเลยถ้าไม่ไกลมาก
อ๋อครับ อ่ามีบริมีบริการขนส่งนะครับ ถ้าอย่างแถวใกล้ๆนี่ไปส่งเองให้ได้เลย
ครับผม
บวกค่าน้ำมันนิดหน่อย
ครับผม
ครับ <laughs> ยังไงก็ลองโทรมาสอบถามดูนะครับผม นี่นะครับก็โอเคเนาะพี่เอเนาะสำหรับวิดีโอชุดนี้ ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณนะครับผมทุกไลค์ทุกกำลังใจนะครับ
ขาผมโดนเกินหน่อยนะ
ยังไงก็ฝากกดติดตามไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ
มอไซค์ชนในนั้นตรง